สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งที่ช่องรายการตามไปมอง ช่องที่จะพาทุกท่านไปมองทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่บนโลกใบนี้ และในคลิปนี้ เราจะพาทุกท่านตามไปมอง สิบ อันดับสัตว์ที่มีกลิ่นเหม็นที่สุดในโลกกันครับ Rat Snake เป็นงูชนิดหนึ่ง ชอบอาศัยอยู่เป็นกลุ่ม สามารถพบได้ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นทางทวีปเอเชีย ทวีปอเมริกา หรือทวีปยุโรป มีลักษณะและพฤติกรรมที่คล้ายๆกับงู Corn Snake ครับ โดยมันจะมีนิสัยที่ไม่ดุร้าย และไม่มีพิษ มีเกล็ดที่แข็งและเรียบ รูปร่างเปรียวบาง และมีสีสันที่สวยสดงดงามครับ โดยเจ้างู Rat Snake จะชอบล่าเหยื่อในเวลากลางคืน ไม่ว่าจะเป็นหนูหรือกบ ส่วนในเวลากลางวัน มันจะอาศัยอยู่ตามโพรง แต่ถึงเจ้างูชนิดนี้จะไม่มีพิษ แต่มันสามารถที่จะปล่อยกลิ่นเหม็นออกมาจากทางทวารหนักของมันได้ เมื่อมันรู้สึกว่าตัวมันกำลังตกอยู่ในอันตราย หรือถูกคุกคามอยู่นั่นเองครับ นกหัวขวาน ด้วยจะงอยปากที่แหลมยาวและแข็งแรงเหมือนลิ่มของเจ้านกหัวขวาน ที่มีเอาไว้เจาะลำต้นของต้นไม้ประเภทไม้ยืนต้น จนเป็นรูหรือเป็นโพรง เพื่อที่จะหาหนอนและแมลงที่ซ่อนอยู่ใต้เปลือกไม้และเนื้อไม้มากินเป็นอาหาร โดยมันจะใช้ลิ้นและน้ำลายที่เหนียวหนึบดึงหนอนหรือแมลงออกมา โดยลิ้นของเจ้านกหัวขวานเมื่อยืดออกมาจะยาวมากครับ ซึ่งลิ้นของเจ้านกชนิดนี้จะถูกเก็บไว้โดยการพันอ้อมกะโหลก แล้วเก็บปลายลิ้นไว้ที่โพรงจมูกด้านใน ซึ่งการกระทำเช่นนี้ นับว่าเป็นผลดีต่อต้นไม้ครับ เพราะมันช่วยกำจัดหนอนและแมลงที่รบกวนได้ อันเป็นที่มาของชื่อสามัญทั้งในภาษาไทยและภาษาอังกฤษ จนได้รับสมญานามว่า หมอรักษาต้นไม้ และแม้ว่าเจ้านกหัวขวานจะมีขนที่สวยสดงดงาม แต่ถ้าเมื่อไหร่รังของเจ้านกหัวขวานถูกลุกลานจากศัตรู หรือจากนกหัวขวานด้วยกัน มันจะปล่อยกลิ่นที่เหม็น เฉียดเช่นดังไข่เน่าออกมา เพื่อปกป้องรังของมันครับ เจ้าวูล์ฟเวอรีนเป็นสัตว์กินเนื้อ โดยเนื้อที่มันโปรดปรานมากที่สุดก็คือเนื้อของพวกสัตว์ฟันแทะ หรือที่บ้านเราเรียกว่าฟันเหยินออกมานั่นแหละครับ ตัวอย่างเช่นบีเวอร์ กระรอก หรือกระต่าย แต่บางครั้งก็มีบางเวลาที่พวกมันกินพืชเป็นอาหาร อย่างเช่นต้นไม้เตี้ยๆ ทำให้เจ้าสัตว์ชนิดนี้เป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ โดยเฉพาะในฤดูหนาว จะถือว่าเป็นเดือนบุฟเฟ่นาทีทองของเจ้าวูล์ฟเวอรีนเลยก็ได้ครับ เพราะช่วงฤดูหนาว สัตว์ฟันแคระส่วนมาก มักจะอ่อนแอและจำศีล เจ้าพวกวูล์ฟเวอรีนจึงฉวยโอกาสนี้ขุดโพรงของเหยื่อและกินพวกมันอย่างไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อยเลยครับ และบางครั้งมันก็จะกินซากสัตว์ที่เจ้าหมาป่ากินเหลือเอาไว้ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของประชากรหมาป่า จึงมีผลกระทบต่อประชากรของเจ้าวูล์ฟเวอรีนอย่างมาก โดยสัตว์ประเภทนี้ มันจะปล่อยกลิ่นที่เหม็นออกมาจากทางทวารหนัก เพื่อใช้ในการทำเครื่องหมายแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่อาณาเขตที่ตัวมันอาศัยอยู่นั่นเองครับ แมลงสิงเป็นแมลงที่กวนใจชาวนาประเทศไทยมาโดยตลอดครับ เพราะพวกมันชอบมาดูดน้ำจากเมล็ดข้าว จึงทำให้เมล็ดข้าวที่ถูกเจ้าแมลงพวกนี้ดูดกินน้ำเลี้ยง เสียคุณภาพ เพราะเวลานำข้าวไปสี ข้าวจะแตกและหักได้ง่าย โดยเมื่อมันโตเต็มที่ มันจะมีรูปร่างที่เพรียวยาวประมาณ สิบห้า มิลลิเมตรครับ ลำตัวด้านบนเป็นสีน้ำตาล แต่ลำตัวด้านล่างจะเป็นสีเขียว และถึงแม้ว่าพวกมันจะมีชีวิตอยู่บนโลกได้เพียง สองถึงสาม เดือนเท่านั้น แต่เจ้าแมลงสิงเพศเมียสามารถวางไข่ครั้งหนึ่งได้เป็นร้อยๆฟองเลยครับผม และถ้าหากมันถูกรบกวน เจ้าแมลงสิงจะบินหนี พร้อมกับปล่อยกลิ่นเหม็น ออกมาจากต่อมที่ส่วนท้องของมันด้วยครับ แมลงตด เป็นแมลงประเภทด้วงดิน ซึ่งมันได้ชื่อนี้มาจากวิธีการป้องกันตัวของมันครับ โดยมันจะปล่อยสารพิษออกมาเป็นละอองเหมือนหมอกจางๆทางก้นของมัน แถมยังมีเสียงคล้ายกับตดของมนุษย์อีกด้วยครับ ซึ่งเจ้าแมลงตดจะผลิตสารพิษจากสารสองชนิด คือสารไฮโดรควิโนและสารไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ โดยเจ้าแมลงตดจะมีช่องท้องสองช่อง เพื่อเอาไว้เก็บสารนี้โดยเฉพาะครับ และเมื่อมันมีภัยหรือถูกรบกวน มันจะเปิดช่องท้องทั้งสองช่อง เพื่อให้สารทั้งสองชนิด มาผสมกันกับน้ำในช่องท้องช่องที่สามที่มีเอนไซม์ตัวหนึ่งอยู่ ทำให้เกิดปฏิกิริยาทางเคมีและความร้อน ส่งผลให้เกิดแก๊สและแรงดันในช่องท้อง และกลายเป็นตดที่เป็นละอองเหมือนหมอกจางๆนั่นเองครับ เจ้าแมลงหางหนีบจะชอบหลบซ่อนตัวอยู่ภายในลำต้นและตามซอกกาบใบหรือตามซอกดินที่มีเศษใบไม้ และสามารถหาเหยื่อที่เป็นตัวหนอนได้ดี โดยเจ้าแมลงหางหนีบ จะใช้หางที่มีลักษณะคล้ายกับครีม หนีบไปที่ลำตัวของเหยื่อแล้วกินเป็นอาหาร แต่ถ้าเป็นจำพวกเพลี้ยอ่อน เจ้าแมลงหางหนีบก็จะกัดกินโดยตรงทันที ซึ่งเจ้าแมลงหางหนีบนั้น เป็นแมลงที่มีศักยภาพในการนำไปใช้ควบคุมแมลงศัตรูพืชได้หลายชนิด เพราะถ้าหากพืชผักสวนครัวที่คุณปลูกเอาไว้ในสวนหลังบ้าน ถูกคุกคามจากสัตว์ต่างๆ เช่นกบ คางคก และแมลงอื่นๆ เจ้าแมลงหางหนีบก็จะฉีดของเหลวสีเหลือง ออกมาจากต่อมกลิ่นเหม็นของมัน เพื่อปกป้องตัวของมันจากนักล่า และพร้อมกับปกป้องพืชผักสวนครัวของท่านจากสัตว์เหล่านั้นไปพร้อมๆกันครับ แต่ไม่แน่ใจนะครับ ว่าผักที่คุณปลูกเอาไว้ เวลาเอามากิน มันจะขมคอหรือเปล่า เจ้าพังพรลายมักจะออกหากินในเวลากลางคืน โดยมันสามารถกินอาหารได้หลากหลาย ตั้งแต่ผลไม้ แมลง สัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง และไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กต่างๆ โดยเจ้าพังพรลายนั้น เป็นสัตว์ที่มีความปราดเปรียวว่องไวสูงมากครับ สามารถพองขนให้ตัวมีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อใช้ในการข่มขวัญคู่ต่อสู้ และมีภูมิคุ้มกันงูพิษสูงมากครับ จึงสามารถสู้กับงูพิษได้เป็นอย่างดี โดยเวลาที่มันสู้กับงูพิษ มันจะทำเป็นหลอกล่อให้งูเหนื่อย และฉวยโอกาสเข้ากัดที่ลำคองู จนงูตัวนั้นตาย แต่ถ้าหากเจ้าพังพรลายถูกงูพิษกัดเข้าอย่างจัง ก็ทำให้มันสิ้นอายุขัยได้เช่นกันครับ โดยเจ้าพังพรลายจะมีต่อมผลิตของเหลวที่มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ทางทวารหนัก โดยเมื่อมันถูกรบกวน มันจะเริ่มคำราม ถือเป็นการเตือนครั้งที่หนึ่งครับ และหากคู่ต่อสู้ของมันยังไม่ล่าถอย เจ้าพังพรลายก็จะฉีดสเปรย์เพิ่มกลิ่นกายอันเหม็นใส่ศัตรูของพวกมัน และที่สำคัญ กลิ่นของมันสามารถลอยไปได้ไกลถึงสิบเมตรเลยทีเดียวครับ เจ้าตัวกินมดเป็นสัตว์ที่มีจมูกและปากยาวเหมือนท่อ ไม่มีฟันกราม จึงไม่สามารถที่จะเคี้ยวอาหารได้ครับ แต่ทว่ามันสามารถใช้ลิ้นที่ยาวเรียว และมีน้ำลายที่เหนียวเสมือนแป้งเปียก ตวัดกินแมลงขนาดเล็กตามต้นไม้หรือบนพื้นดิน โดยใช้จมูกที่ไวต่อความรู้สึกเป็น จี พี เอส ในการค้นหาแมลงไปเรื่อยๆ และเมื่อมันได้กลิ่น มันจะใช้กรงเล็บที่เท้าหน้าอันแหลมคม ขุดคุ้ยหรือพังทลายรังของแมลงเหล่านั้น และเมื่อมันถูกรบกวน หรือถูกคุกคามจากศัตรูของมัน มันจะปล่อยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ออกมาจากทวารหนัก เพื่อสร้างโอกาสในการหลบหนีนั่นเองครับ สกังค์เป็นสัตว์ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการป้องกันตัว ด้วยการฉีดสารเคมีสีเหลือง ที่มีกลิ่นฉุนจนตลบอบอวนไปในอากาศเป็นเวลานาน ซึ่งสารเคมีนี้ถูกปล่อยออกมาจากต่อมลูกกลมๆ คล้ายลูกองุ่นสองต่อมที่อยู่ใกล้ๆกัน โดยเจ้าสกังค์สามารถเบ่งสารเคมีให้พุ่งไปได้ไกลถึง ยี่สิบห้า ฟุตเลยทีเดียวครับ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้น ถึงแม้ว่ามันจะหันหลังให้คู่ต่อสู้อยู่ แต่มันก็สามารถปล่อยสารเคมีได้อย่างแม่นยำ โดยเฉพาะบริเวณใบหน้าและดวงตาของผู้ลุกลาน ซึ่งจะทำให้บริเวณที่โดนสารพิษ รู้สึกปวดแสบปวดร้อน และหากโดนเข้าที่ดวงตาอย่างจัง อาจจะทำให้ตาบอดไปได้ชั่วขณะครับ แต่ถ้าหากเจ้าสกังใช้ skill ปล่อยสารเคมีนี้แล้ว มันจะต้องใช้เวลานานถึง สิบ วัน ที่จะฟื้นฟูผลิตสารเคมีนี้ให้เต็มถังดังเดิมครับ ดังนั้น เจ้าสกังจึงจะไม่ใช้วิธีนี้อย่างพร่ำเพรื่อ หากมันไม่จำเป็นจริงๆครับ เจ้าหมาป่าแทสเมเนียนเดวิลมีขนาดใกล้เคียงกับสุนัขตัวเล็กๆ เช่นสุนัขปอมหรือพันธุ์พุดเดิ้ล แต่มันมีนิสัยที่ดุร้ายกว่าสุนัขเหล่านั้นมากๆครับ โดยเจ้าแทสเมเนียนเป็นสัตว์ที่มีกรามขนาดใหญ่ที่สุดในโลก เมื่อเทียบกับขนาดตัวที่เล็กของมัน และเมื่อมันถูกจู่โจมจากนักล่า มันจะปล่อยกลิ่นที่ฉุนเพื่อสร้างจังหวะหลบหนี จนทำให้จมูกของนักล่าแทบจะหลุดลงมากองที่พื้นเลยทีเดียวครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ สิบ อันดับสัตว์ที่มีกลิ่นเหม็นที่สุดในโลก หากท่านชอบใจ อย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนรอบข้างของท่านด้วยนะครับ แชร์เลย คลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร กด ซับสไครบ์ ติดตามรอไว้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ